ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้จะพาท่านผู้ชมไปชมงานบุกเบิกการทำถนนสี่เลน ระหว่าง อำเภอศรีวิไลไป อำเภอเมืองบึงกาฬครับท่านผู้ชม งานทำถนนสี่เลนนะครับผู้รับจ้างรับเหมานี่ก็เข้าทำงานกันแล้วนะครับถนนสี่เลน บึงกาฬ ศรีวิไลหรือศรีวิไลบึงกาฬเนี่ยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ผู้รับเหมาก็กำลังเริ่มทำงานกันนะครับท่านผู้ชม ทั้งไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวานี้ก็ ถมที่ถมเคลียร์ ดินกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม งานก้าวหน้าไปแล้วนะครับ 20-30% แล้วนะครับท่านผู้ชม บางที่ก็ ลงดินแล้วก็รถ เกรดรถทับรถบดกัน แล้วก็มีนะครับแต่ว่าบางที่ก็ยังทำไม่ได้นะเนื่องว่าจะติดข้าวติดอะไรก็มีนะครับอย่างนี้ก็นี่เห็นไหมอันนี้ก็ ใช้รถ3ล้อได้แล้วนะครับท่านผู้ชมรถบดรถ อะไรต่อมีอะไรนะครับอันนี้ก็ทำเป็นการเป็นช่วงๆนะครับทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับท่านผู้ชม ช่วงที่ทำได้ก็ทำไปช่วงไหนที่ทำไม่ได้ก็ต้องปล่อยไว้ก่อนอย่างตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นทุ่งนา ก็คงติดข้าวติดอะไรชาวไร่ชาวนาเขาอยู่ก็ ยังทำไม่ได้แล้วนะครับท่านผู้ชม ก็คงต้องรอไปก่อนจนกว่าชาวไร่ชาวนาจะเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จ ก็ค่อยดำเนินการต่อนะครับท่านผู้ชม ต่อไปก็จะขึ้นโนนกกบกนะครับท่านผู้ชม <laughs> โนนกกบกนี้ก็มีปัญหาในเรื่องต้นไม้ ต้นบกนะครับไม่รู้ว่าเขาจะโค่น หรือจะทำยังไงอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่มันอยู่ตรงกลางพอดี นึกในใจน่าจะโค่นไหมหรือยังไงนะครับคอยติดตามชมท่านผู้ชมว่ากกบกใหญ่ตรงนี้เขาจะทำยังไงหรือว่าจะเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับ โนนกกบกนะครับ ก่อนที่จะลงทุ่งลงห้วยแล้วก็ข้ามไปยัง บ้านกำแพงเพชรนะครับ โน่นนะครับ กกบกใหญ่เรา เป็น ที่นับถือของชาว เสียงโชคทั้งหลายนะครับไปขอพรขอโชคขอลาภกันนะครับต้นกกบกใหญ่กกนี้นะครับไม่รู้ว่าเขาจะโค่นหรือจะไม่โค่นแล้วก็ค่อยติดตามกันต่อไปนะครับท่านผู้ชม งาน ช่วง นี้ก็ทำได้นะครับ ช่วง เนินตรงนี้ก็ทำได้แต่ว่าลงไปหน่อยแต่เป็นห้วยนี้ก็ยังคงต้องติดไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชม คงจนกว่าโน่นนะครับจะเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จ เดือน ธันวามกราคงจะลงพื้นที่ได้ครบนะครับท่านผู้ชม โครงการถนนสี่เลนนะครับช่วงศรีวิไลอำเภอเมืองบึงกาฬเอาภาพ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับบางคนก็อยากจะดูนะครับบางคนขอมาบอกว่าบาทสมบัติไปถ่ายคลิปให้ดูหน่อยว่าไอโครงการ ถนนสี่เลนศรีวิไลบึงกาฬที่เขาทำกันไปถึงไหนนะครับก็คงจะได้ ดูได้เห็นในคลิปนี้นะครับบ่าวสมบัติก็ ถ่ายทำคลิปมาให้ท่านผู้ชมแล้วก็แฟนคลับทั้งหลายนะครับได้ดูได้ชมกันนะครับติดตามกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านกำแพงเพชรนะครับท่านผู้ชม ก็ทำได้ทั้งสองข้างนะครับตรงเนินนี้ไม่มีปัญหานะครับท่านผู้ชม โครงการถนนสี่เลนนะครับท่านผู้ชมย้ำอีกทีหนึ่งโครงการถนนสี่เลนช่วงศรีวิไลอำเภอเมืองบึงกาฬครับท่านผู้ชม ผู้รับเหมาก็ ลงงานมันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไม่ช้าไม่นานเราก็คงจะได้ใช้ถนนสี่เลนไปมา สะดวกสบายระหว่างอำเภอศรีวิไลและก็อำเภอเมืองนะครับท่านผู้ชม ครับคลิปนี้คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับท่านผู้ชม